ឲ្យអូនចូលដណ្ដឹង
เฮ้
ខំហើយខុសច្បាប់បុរា
เฮ้เฮ้เฮ้
ណ
สวัสดีสวัสดีแมววงปโอนสุขุสุคน everybody ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดู Studio ครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมกลับมากับเพลงเพลงนี้ครับมีเพื่อนแนะนำกันเข้ามา รอน้องขอแต่งครับเป็นเพลง featuring กันระหว่างนักร้องจากทางฝั่งไทยแซ็ค ชุมแพ
แซ็ค ชุมแพ แซ็ค ชุมแพ
แซ็ค ชุมแพครับกับนักร้องทางฝั่งกัมพูชาชื่อน้องอะไรอ่ะ ที่เนี้ย <laughs> อ่านชื่อไม่ออกต้องขอโทษด้วยนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเพลงนี้ออกมาเมื่อเก้าเดือนที่แล้วยอดวิวอยู่ที่สิบเก้าล้านวิวโอ้โหถ้าอย่างนั้นเราไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันเลยครับไป
កសិផល ធម្មជាតិ ឡេង ណាវ៉ាត្រា កសិផលជាតិគិតសុខភាពជា ចម្បង។
อืม ว้าว เป็นเพลงสนุกด้วย เฮ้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  เป็นเพลงโจ๊ะๆสนุกนะ มาสนุกสนานกันต่อเลยเร็วเฮ้ เฮ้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 เจ้า อ่า อยากรู้ชื่อน้องอ่ะน้องชื่ออะไรอ่ะนักร้องคนเนี้ย
อยากได้อายบอกให้เฝ้ามาขออายยังโสดยังโส
เฮ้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  เฮ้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 
ด ถ้าแต่งอายไปเป็นคนของใจบ่มีอายเขา ตกลงเลยเนาะบอกพ่อกับแม่ของเจ้า
ฮะฮะฮะ
แต่ถ้าเลือกเขา
โอ้ยสนุกมาก
อกหัก
ว้าวสวยนะ
อายบ่ร
สวยสวัย
กคือ
តើឲ្យអូនធ្វើ យ៉ាងណា ទៅ ប្រាកដថាមិនខូចដូចប្រុសដទៃចូលចិត្តបោកស្រីមិនស្មងភក្តីអូននេះធ្វើចិត្តមិនបា
เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ยเสียงดีมาก
ន ឲ្យអូនចូលដណ្ដឹង
เฮ้
ខំហើយខុសច្បាប់បុរា
ฮะเฮ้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 
ណ តើ ស្រីណា ធ្វើបានរៀបចំ ប្រា ន ចូល ដណ្ដឹង
เฮ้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  เจ๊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 
ប្រុស
เรื่องเก็บกวาดถูเป็นพ่อครัวทำอาหารทุกเมนูเฮ็ดได้สบาย อยากกินกาแฟบอกอ้ายแม่เอาหยังแน่สิบ่เฮ็ดให้เจ้าเบื่อหน่าย
โอ้โห
ผิวอ้ายดำดำแต่หัวใจบ่ดำแถมยังเป็นคนดี มาว่าตอนนี้ต้องตายทันทีถ้าบ่ได้คำแพ้
โอ สุดยอด
បើសិនអូនជឿបងគ្រប់រឿងអូន ផ្សង តើ
เฮ้ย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 
ហ៊ាន បំពេញទ
เฮ้ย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 
េ អូន ទីអី ក៏បាន ដែរហើយត្រូវស្មោះស្នេហ៍ហាមលួចមើលស្រី ដទៃ
จ้า
ហើយចូលដណ្ដឹងរៀបការតាមប្រពៃណ
เฮ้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 
ី កុំ អង្គុយស្រមៃហៅតែស្រីឲ្យចូលដណ្
ว้าว
ដឹង
เจ้าเจ้าเจ้าฮึฮึ ไป ฮะฮะเฮ้เฮ้โอ้โหน้องเขาก็เต้นเก่งอ่ะ เจ๋งมาก ว้ายเฮ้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 
តើឲ្យអូនធ្វើយ៉ាងណាទៅប្រាកដថាមិនខូចដូចប្រុងដទៃចូលចិត្តបោកស្រីមិនស្មងភក្តីអូននេះធ្វើចិត្តមិនបា
โอ้เสียงดีมาก
ន ឲ្យអូនចូលដណ្ដឹងខំហើយខុសច្បាប់បុរា
ฮะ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 
ណ តើស្រី ណា ធ្វើ បាន រៀបចំប្រានចូលដណ្ដឹង
เชื่อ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 
ប្រុង
เรื่องเก็บวาทูเป็นพ่อครัวทำอาหารทุกเมนูเฮ็ดได้สบาย อยากกินกาแฟบอกไอ้แม่เอาอย่างแน่สิบ่เฮ็ดให้เจ้าเบื่อหน่าย
โอ้โห สุดยอดแซ็คชุมแพ
ผิวอ้ายดำดำแต่หัวใจบ่ดำแถมยังเป็นคนดี
เฮ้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  นี่
มาว่าตอนนี้ต้องตายทันทีถ้าบ่ได้คำแพ
เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โหสุดยอด
បើសិនអូនជឿ
เจ้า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 
បង គ្រប់រឿង អូន ផ្សងតើហ៊ានបំពេញទ
เฮ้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 
េ អូនទី អី ក៏បានដែរហើយត្រូវស្មោះស្នេហ៍ហាមលួចមើលស្រីដទ
เชื่อโอ้โห
ៃ
เสียง
ហើយចូលដណ្ដឹងរៀបការតាមប្រពៃណ
ฮะฮะฮะ
ី កុំអង្គុយស្រមៃហៅតែស្រីឲ្យចូលដណ្ដឹង
เชื่อ โอ้โห น่ารักอะสวยอยากรู้จักชื่อ น่าจะเขียนเป็นภาษาไทยนะชื่ออืม เชื่อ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 เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ สุดยอด โอ้ยเพื่อนๆจบไปแล้วครับผม เอาซะเหงื่อแตกเลยครับผม <laughs> คือร้อนมากเลยตอนนี้ อุ้ยสนุกมากๆครับผมอุ้ยเป็นเพลงที่ featuring กันได้ลงตัวมากๆ แล้วก็สนุกสนานกันจริงๆ สิ่งที่ผมอยากรู้ที่สุดเลยนะ ผมอยากรู้ชื่อน้องว่าน้องนักร้องคนนี้น้องเขาชื่อว่าอะไร เสียงดีน่ารักด้วย ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการแนะนำเพลงนี้เข้ามาโหเยี่ยมมากจริงๆ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าแซ็ค ชุมแพ featuring กันกับนักร้องทางพี่น้องทางกัมพูชา เอาละก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับ อี พี นี้เอาไว้แค่นี้ครับ ร้อนมากๆจะไปอาบน้ำแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้ว